พิเศษ เปิดบัญชีกับ Pi A8 ทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้า Pi เอ แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือ แอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
คนจีนเขาบอกว่า DeepSeek Moment นี่อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องของ AI นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะเห็นในอุตสาหกรรมยา เห็นในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด เห็นในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ เอ่อ มันก็จะมี DeepSeek Moment มาให้เราเห็นเป็นระลอก ก็คือความหมายก็คือจีนเนี่ยซุ่มเงียบพัฒนาเทคโนโลยี นะครับ อย่างยกตัวอย่างก็คือที่เมื่อกี้ผมบอกครับว่าไอ้คำแถลงของนายกจีนเมื่อปีที่แล้วอ่ะเน้นเรื่องการยกระดับอุตสาหกรรม การยกระดับเทคโนโลยี นะครับ เพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันเผชิญความกดดันมาก ก็เลยต้องเน้นเรื่องของพลังการบริโภคในประเทศขึ้นมา แต่ว่าจีนเนี่ยลงทุนเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ก็ต้องบอกว่าคงคงจะมีตามมาอีกเป็นหลาย เรื่องเทคโนโลยีให้เราตื่นเต้นตกใจอะครับ ผลสำเร็จของเทคโนโลยีจีนนะครับ ซึ่งก็เป็นผลลัพธ์จากการลงทุน ในเวลาหลายปีนะครับ แต่ว่า DeepSeek ที่เมื่อกี้คุณอีกพูดเนี่ยมันมันสำคัญยังไงนะครับ ผมว่ามันเปลี่ยนไอ้ข้อข้อสมมติฐานพื้นฐานเกี่ยวกับ AI ที่เราเข้าใจอะครับ เราเคยเข้าใจว่าเอ่อ AI นะครับจะต้องใช้ชิปสุดยอด DeepSeek ก็ สะท้อนให้เห็นนะครับว่าใช้ชิปบ้านๆ แต่ว่ามีเทคนิคทางวิศวกรรมที่ดีสามารถทำ AI ที่ฉลาดได้นะครับ เราเคยเอ่อเข้าใจกันว่า AI นี่มันเป็นความลับสุดยอดของบริษัทฝรั่ง เมืองจีนไม่มีทางรู้นะครับ DeepSeek นอกจากทำได้แล้ว DeepSeek ยังเปิดเป็น Open Source อีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัว DeepSeek เนี่ยมันกระทบมากนะครับ คุณอีกกับบริษัทใหญ่ๆในอเมริกา ที่ก่อนหน้านี้คนคิดว่าบริษัทเหล่านั้นได้เปรียบ เพราะว่าผูกขาดเทคโนโลยี ผูกขาดความลับของโค้ดนะครับ หรือแม้กระทั่งมีชิปที่สุดยอดนะครับจีนไม่มีของเหล่านี้ DeepSeek เนี่ยมันตั้งคำถามกับสมมติฐานเหล่านี้ทั้งหมด ซึ่งผมคิดว่ากระทบอย่างมากนะครับกับบริษัทใหญ่ๆทางเทคโนโลยีของสหรัฐครับ
โอเคนะฮะเดี๋ยวขอกลับมาที่สามข้อที่พี่อาร์มได้เรียนคุณผู้ชมไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับที่คุณหลี่เฉียงเนี่ยเขาตั้งเป้านะว่าตัวเลข จี ดี พี จะโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คือสมมติฐานคือตอนนี้มันอยู่ในท่ามกลางเช่นสงครามการค้าหรือความไม่แน่นอนเยอะแยะมากมายเนี่ย เอ่อคิดว่า สะท้อนให้เห็นอะไรครับกับการตั้งเป้าหมายยังตั้งเป้าหมายเท่าเดิมนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วขนาดเศรษฐกิจจริงๆก็ใหญ่ขึ้นแล้วด้วย
ครับ คือเป้าหมายนี้เนี่ยนะครับถือว่าสะท้อนสองข้อนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในบรรยากาศเศรษฐกิจแบบนี้บรรยากาศโลกแบบนี้พร้อมสงครามการค้าของทรัมป์ด้วยเนี่ย มันก็น่าจะท้าทายกว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ข้อที่สองเนี่ยก็คือเขาต้องการความต่อเนื่องแล้วก็เสถียรภาพไม่ต้องการให้มัน ต่ำลงไปมากกว่านี้นะครับ เขาต้องการที่จะส่งสัญญาณนะครับ ว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยทรงตัวนะครับไม่ใช่ว่าจะแย่ลงไปหรือว่าเผชิญความท้าทายจากข้างนอกก็จะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็คือสะท้อนว่าเขาคงต้องทำอะไรมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราอ่านคำแถลงเนี่ยมันก็จะมี สองสามข้อที่มันสะท้อนออกมานะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือก็คือความมุ่งมั่นที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม นะครับในคำแถลงเนี่ยก็พูดถึงเรื่องการขาดดุลงบประมาณที่ผมบอกแล้วเพิ่มแล้วก็มากสุดในรอบสิบปีนะครับ มีการพูดเรื่องการออกพันธบัตรนะครับต่างๆที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในปริมาณที่มากกว่าอัตราของปีที่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันอันที่สองก็กลับมาเน้นไอ้ตัวเรื่อง consumption ที่อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นไฮไลท์เลยของคำแถลงปีนี้นะครับ
อืม
มันก็ภาพมันก็ชัดเจนมากนะครับว่าภายใต้จีนที่จะส่งออกไป ข้างนอกได้ได้ท้าทายขึ้นนะครับจีนต้องมาเน้นตลาดภายในประเทศเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม นะครับต้องทำให้ตลาดภายในประเทศมีกำลังวังชา มีพลังลมปราณขึ้นมาให้ได้นะครับ และอันที่สามเนี่ยที่ที่มีการพูดนะครับก็คือเป็นเรื่องการส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาตินะครับการจะเปิดภาคเศรษฐกิจเพิ่มเติมการที่จะยังสนับสนุน การค้าเสรีซึ่งอันนี้ก็คือเป็นแนวที่แตกต่างของจากโดนัลด์ทรัมป์อย่างชัดเจนนะครับ แต่อีกอันนึงที่มีพูดในคำแถลงเหมือนกันนะครับคุณอีกก็คือการสนับสนุนเอกชนนะครับ ในในคำแถลงของนายกจีนเนี่ยพูดชัดเจนซึ่งต่อเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะครับคุณอีกที่สีจิ้นผิงพบกับนักธุรกิจเอกชนรายใหญ่ๆใช่ไหมครับ ก็เคยประกาศไปแล้วว่าจะสนับสนุนเอกชนนะครับให้ความสำคัญแล้วก็มีการพูดในคำแถลงนะครับ ว่ารัฐบาลท้องถิ่นเนี่ย ต้องไม่รังแกเอกชนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการพูดกันเยอะนะครับว่าเอกชนเนี่ยถูกรัฐบาลท้องถิ่นรังแกเรียกเก็บภาษีไปทำการตรวจสอบเพราะว่ารัฐบาลท้องถิ่นเองก็ประสบปัญหาภาวะข้อจำกัดด้านการคลังจากเศรษฐกิจที่อ่อนแรง นะครับนายกจีนก็พูดว่าจะต้องไม่มีการ บังคับใช้มาตรการที่ไม่เป็นธรรมต่อภาคธุรกิจนะครับก็สะท้อน การตอบรับนะครับ concern เสียงกังวลจากภาคธุรกิจแล้วก็ส่งสัญญาณว่าจะให้ความสำคัญกับภาคธุรกิจนะครับ